ไปไหนก็ไปตีทายนูเหรอมึงวัดปลาไหลน้อง สวัสดีครับชาว BadNessGAMER นะฮะและเกมมีคนรับชมและเกม Overwatch กันอีกแล้วนะครับผมวันนี้ครับเราได้ skin เรียกได้ว่าเป็น skin ที่เปิดเป็นกล่องฟรีทั้งนั้นเลยนะฟาร์มมาเองอะสำหรับ skin snowFox หรือว่าจิ้งจอกหิมะนั่นเองนะครับผมนะสำหรับ Lúcio นี่ก็เป็นอีกหนึ่งตัวละครที่ผม แทบจะไม่ค่อยได้เล่นเลยนะฮะก็เป็น skin ที่ มันเท่มากๆเลยนะ คือแบบ เท่อะมันเท่ตรงไอหางมันนั่นแหละฮะอารมณ์เหมือนจิ้งจอกเก้าหางแต่นี่มันมีแค่กี่หางวะ1 3 4 5 6 6หางใช่ป่ะ6ป่ะ6 2 4 6ถูกแล้ว6หางนะฮะเป็นจิ้งจอก6หางนะฮะก็ไหนๆก็ได้มาแล้วครับต้องไปเล่นซะหน่อยนะครับผม Prepare to Attack กับด่านโดราโดนะครับโอ้ skin แม่ง เฮ้ย skin มันดูดีนะเนี่ยคือมันดูแบบเท่ด้วยแล้วก็แบบดูน่ารักมีหูด้วยนะฮะแล้วก็แบบมันดูแบบอนาคตมากนะฮะแต่ก็ยังมีแบบความเป็นแบบสุนัขจิ้งจอกอ่ะจิ้งจอกแบบดูดิ ยังมีเหมือนมีขนแล้วก็ข้างหลังเป็นหางอ่ะผมว่ามัน เฮ้ยมันเท่ว่ะผมว่าเป็นตัวละครที่ไม่ตัวละครนี่เป็น skin ที่แบบ ดูเท่และดูแบบน่ารักในเวลาเดียวกันนะครับผมขอกินน้ำสักนิดนึง โอเคครับผม มาฮะอันนี้ก็เป็นปืน มันเป็นเหมือน อ๋อมันเป็นหิมะเกาะด้วยนะ reload ก็ใส่กระสุนเข้าไป อ๋อประมาณนี้นะฮะ ปืนจะมีรู้สึกจะมีเหมือนเป็นน้ำแข็งเกาะด้วยนะเดี๋ยวขอดูท่าหน่อย ง้อโคตรเท่ โคตรเท่ เปิดเพลงไปก่อนอ่ะพูดสักนิดครับมีคนหลายๆคนถามผมว่าผมปรับสียังไงเป็นสีฟ้านะฮะครับกดมาที่ตรงนี้นะครับผมนี่ color blind นะครับซึ่งผมปรับเนี่ย neon blue คือเพื่อนเราเองนะจะเป็นสีฟ้าหมดการ์ตูนเป็นสีแดงซึ่งปรับเป็นสีอะไรก็ได้นี่ก็แล้วแต่แล้วจะปรับนะซึ่งปรับแล้วเนี่ยมันจะใช้ได้เกมถัดไปนะครับผม โอเคเตรียมตัวลุยครับผมทีมเรามีมอยร่ามีโอ้เล่นเป็นคอมเลย let's go ครับมา แหวนมาแล้วครับผมมา นี่ โอ้ไอ้นี่นี่ว่าโอลิสา ไหวแล้วเพื่อนไหวแล้วเพื่อนอย่าเพื่อนอย่าให้ต้องยิงอย่าให้ต้องโอ้เพื่อนใจเย็นๆนะ ใจเย็นเพื่อนไปไหนเพื่อน ไปไหนเพื่อนไปไหนเพื่อนไปไหนเพื่อนสวยอยู่ มาไงล่ะ มาเพื่อนเรามาฮิวจับมัน Lúcio ใส่ฮิว Lúcio นี่ปกติผมเป็นตัวละครที่ผมเล่น บ้างแต่เขาบอกตอนนี้มันกลับมา meta แล้วป่ะ Lúcio นี้ จะขึ้นไปตบจะขึ้นไปตบจะขึ้นไปตบแป๊บนึงมาแล้วเพื่อน มา มันแหวน มาเพื่อนแอดเหรอสวัสดีแอดไปละเดี๋ยวเจอกัน สวัสดีแอดสวัสดีแอด สวัสดีแอดแอดจะตายแล้วแอดจะตายแล้วอีกหน่อยเดียว แอดจะตายแล้วโอ้ ว้าวไม่ตายไม่ตายกูตามไม่ตายกูตาม ไม่ตายกูตามมากูจะเป็น carry รู้จักไหม carry อ่ะฮะ เออยิง <laughs> เล่นอะไรเดี๋ยวนี้ผมเป็น support ใช่ไหมฮะเอาลืมมาเอาลืมมาฮะ support นะอุ๊ย เอาเพื่อนหลับเพื่อนหลับไม่เป็นไร1 2 3ไปมันแหวนมาครับ เว้ยไปเพื่อนไปไหนก็ไปไปไหนก็ไปโอเคไปฮะเรามีระเบิดฮะไม่เอาฮะไม่ระเบิดครับผม ไหนฮะ Reaper เหรอครับ Reaper Reaper โอยาเอาจะ ฉันเสียใจ มาขี่แม่นอยู่นะ ปับปับปับเข้าหัวสองนัดเลยทีเดียวนะฮะ ไปครับไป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 แบบ โอเคโดดแบบโดดโดดปั๊บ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  เพื่อนไม่มีใครดันรถเลยเหรอ ฮิวมีอะไรล่ะเราฮิวอยู่ I'm gonna heal you My field deploy ครับ เพื่อนจะตาย เพื่อนจะตายแต่ไม่ใช้อ่ะไม่ใช้โดดบีดไม่ใช้ใช่ปะ ซาบารงบาเรียไม่ใช้ครับเอาเพื่อนเพื่อนโดน อยากจะขึ้นไปตบแอช อย่า ให้ทำอย่างนั้นอย่า นะอย่า บ๊อบบ๊อบเหรอครับผมบ๊อบบ๊อบไปไหนบ๊อบไปไหนก็ไปเลยไปไหนก็ไปเลยบ๊อบไปไหนก็ไปเลยโอเคนะครับผม ยิงบ๊อบครับอ่ะบ๊อบบ๊อบตายอะเท่ป่ะเออมาเด มาเด มาเดยิงปะล่ะวัดป่ะเพื่อนยิงเป็นเหมือนกันนะทุกทีอูได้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 ไม่สู้ไม่ได้ครับผม โอ้ Reaper Reaper นี่ ดูเดือดไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร โอเคครับ ไป let's go หวันเหวนไปครับ ฮึบจับปั๊บ จับปั๊บป๊บจับปั๊บป๊บ ปั๊บปั๊บป๊บมาโอเคมา ปั๊บปั๊บมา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  ถือหมดมาถือหมดอิสหายนู่นว้า มาเด็เพื่อน มาเด็เพื่อนโอ้โหเพื่อน เราทำอะไรไม่ได้เพื่อนโอ้โหแอดมันแบบ ชีวิตนี้ฟรีมากนะฮะ เข้าใจเข้าใจ นะ ถ้าไม่ติดว่าต้องเล่น Lúcio นะมึงเอาแอดไปยิงให้หน้าสั่นไปครับผม โอเค speed boost ไป ไปไปรวดเร็วรวดเร็วทันใจรวดเร็วทันใจไฟกระพริบ มาฮะ ไปครับดันเล่นๆไปครับไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องยิงไม่ต้องยิงไม่ต้องแม่นนะ นี่ฮะมาอาณา อาณาเพลินไหมอาณาอาณาเพลินไหม ไปฮะ อืออือ โอ้โห Reaper มันอยู่ตรงนี้เลยเหรอ ดีบุกตะบุคุโรยโอ้เพื่อนตายชายชาญหาดูเดือดตายครับ ไม่เพื่อนเราทำแบบนั้นวะเราเสียใจวะ ไปเพื่อน let's go to the base ไปครับ Payload moving yeah let's go ไปครับ โอ้ติดติดโอ้อย่าเพื่อนใจเย็นเพื่อนใจเย็น ใจเย็นเพื่อน ใจเย็นเพื่อนใจเย็นนะจ๊ะ เออมา ใจเย็นเพื่อนใจเย็นนะใจเย็นครับผมโอ้โหโดนอะไรวะเนี่ยเฮ้ย อ๋อแอดครับเราก็ว่าเราโดน damage อะไรแรงจังวะ อ๋อแอดมันยิงจากไกลๆนี่เองครับผม เข้าใจแล้วนี่ผมว่าผมโดน damage อะไรแรงๆหลายรอบมากเลยนะอ๋อจากแอชนี่เอง ทำไมถึงทำแบบนี้แอชเราเสียใจมากๆเลย เพื่อนเราจะไปฮิวเธออ่ะเพื่อนได้แล้ว โอ้เพื่อน ไปไหนก็ไปตีทายนูเหรอมึงวัดปลาไหลน้อง <laughs> ตัวที่สองตัวที่สองตัวที่สอง ว้ายโอ้โหยังอุตส่าห์โดนอีกอะ เสียใจจังบ๊อบว่ะ ได้ว่ะโอ้โหได้โอ้โหหลายได้เหลือเกินนะ โอ้เพื่อนหนีก่อนฮะหนีก่อนฮะเดี๋ยวเราจะไปซาบเรียช่วยเพื่อนเราจะไปเพิ่มเกาะ ให้เพื่อนใจเย็นเย็นเรากำลังไป
I am ready to activate
เอ้เรามาเอาแอดตายแล้วโหแอด not เทพอะ my you know you not อะแม่นเลยเพื่อนนะไม่แม่นเลย แล้วมันตัวยิงไกลๆสองตัวเลยนะ เราต้องยังไงดีตอนนี้ ปึ๊บ เราจะขึ้นไปตบเขาดีไหม ขึ้นไปตบแอดตบแอดตบแอด ขึ้นไปตบมันขึ้นไปตบมันขึ้นไปตบมัน แหม มา มาดิตบมันตบแอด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  มันจะตายแล้วสวยนั่นแหละครับผม let's go ครับไฟเด็ดวิวฮะ ไฟเด็ดวิวไปไฟเด็ดวิว ตบ W ใส่หน้าเลยตบ W ใส่หน้าบอกทำไมวะเพิ่มเลือดหน่อยเพิ่มเลือดเพิ่มเลือด ตบใส่หน้าอีกหนึ่งตัวหนึ่งตัวสวยตายหมดอย่างนี้ตายหมดอ่ะเพื่อนไม่ดัน point เลย โอ้ไฟลุกปุ๊บพับเลยทีเดียว I'm on fire <laughs> มันดีว่ะมันดีไปครับ นะรอเราต้องดันรถเพื่อนเพื่อนต้องดันนะ เพื่อนมันเป็นเกมมันเป็นโหมดดันรถนะ มันไม่ใช่โหมดแบบ นี่ก็ ไม่โอ้โหยังอุตส่าห์โดนอีกนะเอาโดนซาโดนอะไรนะเดดบัสซอมอัดหน้าตัวเองครับ ไม่เป็นไรฮะเราถือว่าเรายังทำได้ดีกับทีมอยู่นะฮะไปครับผม ไปโอเคครับโดดไปปั๊บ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  ไปฮะ โดนแอดยิงอีกแล้ว คือเขาก็รู้ว่าสู้แอดไม่ได้นะเว้ยก็ไปกันจังเลยเพื่อนโดนหัวด้วยว่ะ มาแล้ว เป็นอะไรกูฮะโอ้โหตัวยิงไกลมันเยอะมากเลยครับ คือตอนนี้ตัวยิงไกลเขายิงผมบ่อยมาก ต้องรอบ๊อบแล้วผมว่าบ๊อบต้องมาแล้วจังหวะเนี้ยบ๊อบต้องเรียกบ๊อบแล้วล่ะเพื่อน เรียกบ๊อบมา โอ้โอ้ใจเย็นเพื่อน โอ้ใจเย็นเพื่อนลูกบอลน่ะลูกบอลเทพซ่า นี่ฮะโอ้โหเพื่อนไม่ไหวมั้ง บ๊อบไปแล้วครับผมบ๊อบไปแล้วฮะ สวยครับ โอเคฮะสวยฮะบ๊อบ ไม่โอ้โหอย่ามาอย่างกลัวนะ มันยิงบ๊อบเหมือนกันฮะบ๊อบอย่าบ๊อบมันยิงแล้วโอเค หลบผมหลบบ๊อบก่อนเลยกูดันแล้วผมดันแล้วผมดันชิวๆฮะ โอ้อย่าบ๊อบไปแล้ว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  บ๊อบไปบ๊อบอย่า หายนูนแล้วเหรอเพื่อนไม่มีใครเขาเล่นกันไฮนูนอ่ะ กูโรยมาอีกแล้ว ฮิวอยู่เพื่อน แอมกอนนะฮิวอยู่นะ โอเคฮะ โอเคฮะ จะ มีใคร damage แรงๆไหมเพื่อน เราจะ drop damage ไหม จะตายครับเราจะตายเองฮะ เอามาให้ตายครับผม ฮันโซฮันโซ มาดิเพื่อนแม่นปะล่ะคิดว่าแม่นพอก็ตบได้ ไปครับไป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  คุบอัพหน่อยเพื่อน แม่งก็ยังมีโล่ไอ้บ้านี่อยู่ สวย ไอ้จริงมึงมาดิ จริงมึงมาสิจริงมึงมาดิเพื่อนมาไปไหน ไปไหนเพื่อนไปไหนแล้วเอาตายครับผมสวยสวยไม่สวย ใครให้เข้ามาอยู่ตรงนั้นไปละเพื่อนเรียบร้อย ไงล่ะ <laughs> ไงล่ะ snowFox ปะล่ะ มันมาก <laughs> เป็นการเล่น support ที่โคตรมันเลยนะฮะ เพราะเกมอะไรนี่เจียวเซียนใช่ไหมใช่ปะวะ อ่านไม่ออก เป็นช็อตที่ดูดนะฮะ อ๋อตัวเดียวด้วย นี่ผมตบ damage โชว์เลยนะเลือดเยอะนะเป็นพันเลยทีเดียว จีสบาย จีสบาย บอกเลยว่า support แบบเรานี่โคตรเดือด <laughs> Objective Time รัวๆกันไปฮะโอ้โห อีกสักเกมอีกสักเกม ด่านต่อไปให้เราเล่นฮะอีลีออสผมเป็นด่านที่ Lúcio น่าจะสนุกสนานกับด่านนี้แน่นอนนะครับผมเฮ้ยนี่มันริปเปอร์ตายที่แล้วเปล่าวะเหมือนจะใช่นะครับผมโอเคเดี๋ยวเราไปลุยเลยเดี๋ยวจะไม่เสียเวลามากนะครับผม มาครับผมเตรียมตัวลุยครับโอ้โห no tank ด้วยนะฮะโอ้โหจะชนะไหมเนี่ย no tank อย่างงี้ ไปครับมา boost ครับ boost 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 speed boost มาไหนกันวะ หรือมาไม่ถึงกัน อยู่ทางขวานะฮะ โอ้หลายตัวเหมือนกันนะเนี่ย นี่มันสลับฝั่งเลยปะเนี่ยสลับฝั่งเมื่อกี้ปะวะ เหมือนเขาสลับฝั่งไปฝั่งนึงโอเคเพื่อนได้อยู่ มาฮิวกับเรามาฮิวกับเราเรายัง เราแอมก็น่าฮิวอยู่ ได้เพื่อนยังได้อยู่กลับมาเพื่อนกลับมา เรามีฮิวให้พวกนายเสมอ โอ้โหเพื่อนก็บอกว่าโอ้โหฮิวจะตายแล้วเพื่อน มาบูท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 ยิงนี่ไว้กูป้าไปเพื่อนกูป้าไปเพื่อน ป้าไปเพื่อน โอ้โหไฟไหม้ไฟไหม้ฟุบฟับฟุบฟับเลยเคนจิเคนจิ โอ้โหไม่ไหวมั้ง นะฮะมา เราจะดันมันออกไป สวยมาก สวยจิ้มโอ้โหเพื่อน แบบนี้ฮิวไม่ได้อย่างนี้ก็ตายครับ แต่บ้าเอ้ย สู้มันเพื่อนใน point นี่แหละ สวย last shot เรียกว่าสาย last shot มันมีตัวมันมีตัวอันนาอันนาจ๋าอันนาจ๋าเดี๋ยวเราหันมาที่หน่อยซิอ๋อ <laughs> หลับครับ นะฮะได้ drop the beat แล้วได้ sound barrier สวยครับผมแมคครีเหรอแมคครีแมคครีป่ะแมคครีป่ะล่ะยิงหัวเป็นเหมือนกันนะแมคครี มาเด มาเดเพื่อนมาเด นะฮะเรากลับมาก่อนโอเค ultimate เราโอ้ยูจินได้แล้วยูจินได้แล้วโอเคอยู่ ถ้า sound barrier มาเราจะเหนื่อยครับเพราะว่าเราเอ้ยถ้าไออะไรนะเราต้นเซิร์กมาเนี่ยเราเหนื่อยแน่นอนครับ สวยมากเพื่อน โอ้โหยอดไปเฮ้ยเด้ทำค่าได้ปะล่ะ ultimate มาแล้วฮะ มาไปไหนเพื่อนลงไปกลับไปเดิม clearing the area ไปครับผมสวยครับ อะไรเพื่อนตายครับผมสวยงาม โอ้โหไง มี support ตัวเดียวนี้ทำประโยชน์ให้แก่ทีมมากๆนะฮะ มาเพื่อนมาเพื่อนมาเพื่อน โอ้ยิงเหรอยิงเหรออ๋อจับปะเฮ้ย จับปะเฮ้ยจับปะเฮ้ยจับปะเฮ้ยปะล่ะ ยิงปะล่ะยิงหัวปะยิงหัวทุกเม็ด หัวทุกเม็ด มาปะเพื่อนอาณาจะตายแล้วโอ้ สวยอยู่ เฮ้ยเพื่อนแอดนะแอดนะ แอดตายไปครับผมเรียบร้อยโอ้โหจบแล้วอย่างงี้ Drop the beat นี่บอบไปชิวๆครับผมโอ้โหดูเดือดว่ะ ผมนี่เตะบอลเลย ปุ๊บ อ้าวมันต้องมาขวางทางด้วยวะ โอ้โหไง โอ้ทีมดีทีมดีทีมดีผมชมทีมผมไม่ชมตัวเอง <laughs> ผม support นะ โอ้ด่านนี้ด่านรูตรงกลางครับโอ้โหเรียกว่าเป็นอีกด่านหนึ่งที่ Lúcio นี่มันแน่นอนไม่รู้จะได้หรือเปล่านะเปิดเพลงกันเพื่อน Dance with me bro yeah oh yeah ถึงกับต้องเต้นอ่ะถึงกับต้องเต้นเป็น emote ที่ทุกคนได้แล้วแบบเราได้แล้วทุกคนจะแบบต้องเต้นนะฮะดู โอ้โหอย่างสุด โอ้โหอย่างสุด <laughs> อย่างสุดไปครับ ไปครับ let's go มันไป let's go ครับ เนี่ยฮะไปฮะ โอเคฮะไป เนี่ยฮะเราจะอ้อมโลกมาฮะ มันเดี๋ยว อุตส่าห์อ้อมโลกมาจะจัดการซะหน่อยแหมเห็นซะงั้นอ่ะ เสียใจอ่ะไม่มีใครยิวนะเพื่อนนะ ไม่มีใครยิวนะเพื่อนนะ โอ้อุตส่าห์อ้อมอ่ะโอ้โหเสียดายเลยครับเมื่อกี้ ผมเสียดายมากนะฮะ
Teleporter online.
ไปแล้วครับผมไปแล้วครับผมสู้ไม่ได้ครับผมโอ้ยนี่ก็ยิงกันเลยเป็นอะไรกูเนี่ยโอ้โหเพื่อนฮิวก่อน โอ้โหบ้ามึงเป็นอะไรกับกูไปทำอะไรแค้น โอ้โห เราแค้นอะไรกันมาหรือเปล่านะ ฆ่ามันเพื่อนเคนจิไล่ฆ่าไอ้นี่ฮะ โอ้ได้ไหมเนี่ยเพื่อน ไปเพื่อนเรากำลังไป ไปฮะ ปั๊บปั๊บ ปึ๊บปึ๊บ โอเค โอ้โหมันไม่ตายมันเก็บเลือดพอดีไอ้บ้าเอ้ย เสียดายมาก เสียดายมากเพื่อนไปเก็บเลือดก่อนเพื่อนโอเค เมื่อกี้เสียดายมากครับ ไหนกูเล่นเมื่อกี้นะมึง เดี๋ยวจะเจอแล้วจะไม่ใช่น้อยนะฮะมาไปครับไปไปไป อย่าโอ้โหบ้า โอเคฮะมา ไหวไหมเพื่อนไหวแล้ววะน่ะ อะไรเพื่อนทำอะไรเพื่อนอย่า เอา แม่น มันแม่นจังวะเพื่อนฮัลโหลโอ้โหมึง นี่กะไม่ให้ทำอะไรเลยว่าชีวิตปาตัดตายแล้วทีฮะ วิกฤตมันโซอีสปอร์ตมากๆโซฟีอีสปอร์ตครับ เพื่อนเราแบบต้องแย่งกันฮิวตอนนี้ โอเค ultimate เรามาแล้วนะฮะ ultimate เพื่อนนะ ultimate เพื่อนนะ สวยมาก นี่ผมดันใครตกไม่ได้เลยฮะเขาแบบเขาเล่นขอบวงกันอะขอบวง มาเด มาเดมาเดมาจริงมาเดมาเดสู้ไม่ถอย มาเพื่อนไปโอ้โหโอ้โหเพื่อนใจเย็นๆ มาเดมาเดเพื่อน bye bye ตกน้ำไปตกน้ำแล้วตกไปนี่ ไปไหนก็ไปเพื่อนสวยครับ ที่พอออนไลน์ว่ะ โอเคฮะโอ้ยเยอะว่ะเฮ้ยลงไปเพื่อนไม่ลงเหรอเจ้าหมูไม่ลงจะ <laughs> สู้ไม่ได้ ได้แล้วเพื่อนได้แล้วได้แล้วยิงอย่างเงี้ยยิงสบายอีสปอร์ต ริปเปอร์ริปเปอร์จะตายริปเปอร์ตายไปแล้ว <laughs> โอเคครับไปฮะไปครับไป ไปฮะ ผมจะเข้ายังไงโอ้โหคราวนี้แหละชิบหายแล้วครับคราวนี้ โอ้โหเพื่อน โอ้โหต้องเก่งระดับไหนฮะถามจริง โอ้โหยิงอย่างเงี้ยตกเหวดิครับตกเหวตกรู ริปเปอร์โดนอย่างนี้โอ้โห บอกว่าเป็นด่าน Lúcio ยิ้ม Lúcio ยิ้มนะฮะแต่ว่าเจอแท้ง3ตัวยิ้มไม่ออกนะครับผม มาลุยต่อกันในด่านตัดสินครับผมโอ้โหด่านนี้ก็ โอ้ก็ยากอยู่นะ <laughs> พอรู้สึกว่าทีมฝั่งนู้นมีแท้ง3ตัวครับเหนื่อยเลยครับ ผมว่าผมไปทางนี้ดีกว่าเผื่อมีคนเข้ามาทางนี้กัน รอก่อนรอก่อนรอก่อน มีเปล่า
Teleporter online.
ความมีเพื่อนเลยความมีเลยเพื่อน สวยครับสวยสวยสวยมากเลย มาสองทางเพื่อนยิงรัวๆไปเอ้า โหเกือบตายสวยมาก เรียกว่าเป็นสายป้องกัน สาย defense น่ะรู้จักว่าโอ้โหเมื่อกี้ดันมาคีเฉยโคตรเท่ อย่าเอาจับปั๊บ ชิบหายแล้วครับ support ตายครับ เฮ้ยไม่เป็นไรเรามีอะไรวะ Soldier ไป support อีกตัว Soldier heal ได้ <laughs> แม้ว่าจะไม่ใช่หน้าที่ของมันก็ตามนะฮะเฮ้ยฮะไป โอเคฮะไปครับผม นะฮะไป นะฮะมา ดันออกไปก่อนอย่าเพื่อนอย่า ดันออกไปก่อนฮะได้อีกรอบนึง ดันออกไปเดี๋ยวเพื่อนไม่เอ้ย ดันออกไปเพื่อนไม่ตกเลยชิบหายแล้ว มาเพื่อนมึงต้องตกแล้วคราวนี้ต้องตกกับกูแล้วคราวนี้บอกเลยไปไหนแล้ววะเอ้า ไปไหนแล้วเพื่อนไปไหนก็ไปยิงแม่งเลยยิงแม่งเลยมา เพื่อนมา สวยเพื่อนสวยเพื่อนนะไงล่ะ เดี๋ยวมากับทีมมากับทีมมากับทีม มาทีละพอออนไลน์วะออนไลน์ไปไหนวะออนไลน์ไปไหนครับผม ออนไลน์ไปแกล้งเขาเหรอฮะแล้วก็ warp กลับมาเพื่อนกลับมาโอเค นะฮะมา boost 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 ปั๊บปั๊บมาใน point ครับเราต้องสู้ใน point ฮะ เราฮิวได้แต่เราฮิวใน point นะฮะ โดนหัวโดนหัว มาเพื่อน รัวๆไป
Teleporter online.
พออะไรแล้วฮะ ลงไปไม่กี่เตะไม่กี่ไม่ลงอีกจิบหายแล้ว โอ้เพื่อนไหวไหมน่ะไหวไหมน่ะ มาดิเพื่อน ไม่ต้องเข้าไม่ให้เข้า จะได้แล้วเนี่ยจะได้แล้วนะเพื่อน มา clearing area ครับสวยครับสวยมาก ชนะแล้วปะเนี่ยเอ้ยเอ้าแล้ว point เมื่อกี้คือสู้กันแทบตาย point นี้ โอ้ชนะเลยครับสุดยอดครับ GG ครับผม Victory โอ้โหไงล่ะ ดุเดือดดุเดือดนะครับผม ยอมให้เกมหนึ่งเดี๋ยวมันไม่เล่นเกมสุดท้ายไง
Play of the game.
มิกุ as Tracer ว่ะดู Tracer น่าจะตอนปาเพาส์บอกโอ้โห โซฟรีสุดๆฟรีมากเอายังไงดี อ๋อพี่กิตบอกงงพี่กิตบอกเอายังไงดีนะ ฮะแค่นี้เหรอ แค่นี้ก็ได้เหรอครับ Oh my god เอาละครับก็จบกันไปแล้วนะสำหรับ skin SnowFox นะฮะเรียกได้ว่าจบกันแบบ ดุเดือดจริงๆนะฮะก็ ผมก็เล่น support ประมาณนี้แหละ <laughs> จริงๆก็ไม่ได้ขนาดนี้นะแต่ผมก็อยู่กับทีมนะแต่พอเล่นอย่างนี้ก็มันก็จะอีกประเภทหนึ่งนะฮะซึ่งมันก็ไม่เหมาะกับการไปเล่น rank เท่าไหร่นะเล่นแบบนี้จริงๆมันก็เล่นได้แหละแต่ว่าก็ต้องแบบเอาตัวรอดเก่งกว่าผมอีกนะจริงๆผมไม่ได้เล่นเอาตัวรอดเก่งขนาดนั้นนะครับผมโอเควันนี้คงมีแค่นี้สำหรับ skin SnowFox นะครับถูกใจลืมกดไลค์กด subscribe กดแชร์เป็นกำลังใจให้ gongza ด้วยนะครับผมสำหรับนี้เอาไว้แค่นี้กันครับไปพบใหม่คลิปต่อไปครับผมสวัสดีครับดูคลิปจบแล้วอย่าลืมไปกดไลค์แฟนเพจ BadNessGAMER เพื่อติดตาม live stream ทุกวันกดถูกใจเพจและอย่าลืมกดเห็นโพสต์ก่อนเพื่อติดตาม live stream ทุกๆวันอย่าลืมมากดไลค์กันนะครับบาย